สวัสดีค่ะ ช่วงนี้เข้าหน้าฝนแล้ว ฝนเริ่มตกบ่อยขึ้น วันนี้แอดมินเลยเอาเมนูซุปไก่ไล่หวัดมาฝากกันค่ะ เมนูนี้เป็นเมนูที่มีส่วนประกอบของวิตามินสูง มีทั้งวิตามิน เอ และวิตามินซีจากมะเขือเทศและหอมใหญ่ แถมยังได้โปรตีนจากเนื้อไก่ และได้คาร์โบไฮเดรตจากมันฝรั่งอีกด้วยค่ะ เด็กๆก็ทานได้ ผู้สูงวัยก็ชอบมากค่ะ ซดน้ำร้อนๆช่วงฝนตกทำให้ร่างกายอบอุ่นได้ค่ะ ส่วนประกอบของแอดมินวันนี้จะมีเนื้ออกไก่ ใครจะใช้น่องไก่หรือปีกไก่ก็แล้วแต่ชอบเลยค่ะ หอมใหญ่ มะเขือเทศ มันฝรั่ง ผักชีเล็ก บางคนก็ใส่เป็นผักชีใหญ่แล้วแต่ชอบนะคะ แล้วก็มีซีอิ๊วขาว เกลือ ซุปไก่ก้อนค่ะ ล้างผักทุกอย่างให้สะอาดดีแล้วนำมาหั่นค่ะ ปอกเปลือกมันฝรั่งออกให้เกลี้ยง และหั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมใหญ่หน่อยค่ะ ประมาณนี้นะคะ เพราะถ้าหั่นเล็กไปจะทำให้มันฝรั่งเละและจะละลายไปในน้ำซุป ทำให้น้ำซุปไม่ใสไม่น่ารับประทานค่ะ เสร็จแล้วก็มาปอกเปลือกหอมใหญ่และนำมาหั่นเป็นสี่เหลี่ยม ชิ้นใหญ่ๆเหมือนกันค่ะ เพราะหอมใหญ่จะสุกง่าย เดี๋ยวจะเละเวลาต้มค่ะ นำมะเขือเทศที่ล้างไว้แล้วมาหั่นเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกันค่ะ และนำผักชีมาหั่นเป็นท่อนๆ ประมาณสักประมาณหนึ่งนิ้วก็ได้ค่ะ นำเนื้อไก่มาหั่นเป็นชิ้นๆพอดีคำ ไม่เล็กมากไปนะคะ เดี๋ยวเวลาตุ๋นนานมันจะเละไปค่ะ เครื่องหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เตรียมไปต้มกันเลยค่ะ ต้มน้ำให้เดือดแล้วนำซุปก้อนมาใส่ค่ะ หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ เพราะว่าเนื้อไก่เวลาต้มก็ให้รสชาติที่กลมกล่อมอยู่แล้วค่ะ แต่พอดีวันนี้มีอยู่ก็ใส่นิดนึงแล้วกันนะคะ เพิ่มรสชาตินิดนึง เสร็จแล้วนำเนื้อไก่มาใส่ ใส่ตอนน้ำเดือดๆเลยนะคะ จะได้ไม่เหม็นคาว แล้วค่อยๆลดไฟลงเป็นตุ๋นเบาๆให้เนื้อไก่สุกและนุ่มค่ะ ระหว่างที่ต้มอยู่ถ้ามีฟองให้ช้อนฟองขึ้นด้วยค่ะ เพื่อให้ได้น้ำซุปที่ใสน่ารับประทาน ระหว่างนี้นำมันฝรั่งมาใส่ก่อนเลยค่ะ เพราะมันฝรั่งสุกช้า ตุ๋นไปพร้อมๆกับไก่ค่ะ อย่างอื่นรอเนื้อไก่สุกก่อนแล้วค่อยใส่ เพื่อที่ผักจะได้ไม่เละมากค่ะ ดูว่าไก่สุกนุ่มดีแล้วก็ให้ใส่หอมใหญ่ลงไปได้เลยค่ะ ปรุงรสด้วยเกลือแกงเล็กน้อยค่ะ แล้วนำมะเขือเทศมาใส่พร้อมกับปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ ชิมรสชาติว่ากลมกล่อมดีแล้ว ให้ใส่ผักชีลงไปพร้อมกับปิดแก๊สได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ น่าทานไหมคะ ทำได้ไม่ยากเลยค่ะ หากใครชอบทานเมนูซุปที่ทำง่ายและหวานอร่อย ลองทำดูกันนะคะ ทำเสร็จแล้วจะทานกับข้าวสวยร้อนๆ หรือจะเสิร์ฟทานเป็นซุปก็ได้ หรือจะใส่เส้นพาสต้าก็ได้เหมือนกันค่ะ รับรองว่าอร่อยแน่นอน แถมมีประโยชน์อีกด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดติดตามช่องกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจในการนำเสนอเมนูต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ